อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อม ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมศาสดาพระพุทธบิดร วันนี้เป็นวัน อังคารที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันพระแรม สิบสี่ ค่ำเดือนเจ็ด เรียกว่าเดือนขาด จริงๆแล้วเดือนไม่ขาด เดือนไม่ขาดค่ะเดือนเขาก็อยู่ปกติของเขานั่นแหละเดือนมืดหรือเดือนสว่าง ที่เรามาเรียกว่าเดือนขาดเพราะว่ามนุษย์พยายามจะสร้างระบบสร้างวิธีการนับ ให้สอดคล้องตามความต้องการของมนุษย์เมื่อมันไม่ลงตัวมนุษย์มนุษย์ก็เลยเรียกสิ่งที่ไม่ลงตัวตัวเองว่าเดินขาด จริงๆแล้วเดินไม่ขาดดูยังไงก็ไม่ขาด ดูยังไงก็ไม่ขาดไม่ว่าเดินขึ้นขึ้นไม่ขาดเขามานับเอาตอนตอนแรมถ้าจะขาดจริงๆนะครึ่งมันก็อาจจะขาดได้นะ แต่ว่ามานับเอาแรมว่าขาดต้องขาดตรงแรม อันนี้ก็ bias นะเป็นอคติของมนุษย์ ที่จะมาให้เดือนขาดตอนข้างแรมและไม่ใช่เดือนขาดตอนข้างขึ้น ถ้าจะให้มันขาดจริงอะ ข้างขึ้นมันก็ขาดได้ข้างแรมมันก็ขาดได้ทั้งหมดทั้งมวลเพราะมนุษย์เป็นคนตั้งกติกา ในการนับแต่จริงๆแล้วเดือนเขาก็หมุนเวียนอย่างนี้แหละ เดือน ทำไมจึงเรียกเป็นดวง เพราะเขากลม เราคิดว่าเขากลม โลกนี้กลมไม่กลม โลกก็กลมทำไมไม่เรียกดวงโลก ทำไมไม่เรียกดวงโลกพระอาทิตย์ก็กลมเรียกดวงอาทิตย์ หากถ้าไม่เรียกดวงอาทิตย์จะเรียกว่าพระอาทิตย์เคารพ แล้วทำไมไม่เรียกพระโลก ไม่เรียกดวงโลกไม่เรียกพระโลกแต่เรียกดวงอาทิตย์เรียกพระอาทิตย์เรียกดวงจันทร์เรียกพระจันทร์ เห็นไหมอคติของมนุษย์เนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเป็นคนตั้งกฎเกณฑ์ทั้งนั้นน่ะ โลกหมุนรอบตัวเองนับหนึ่งวัน โลก ดวงจันทร์หมุนรอบโลกเอ๊ะหมุนรอบโลกนับ หนึ่งเดือน โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์เรียก หนึ่งปีหนึ่งปีนะคะ เราก็ต้องคิดตามนักดาราศาสตร์นะคะต้องคิดตามนักดาราศาสตร์แต่แสดงให้เห็นว่า คำว่าดวงก็ดีคำว่าพระก็ดีมันมีความหมายที่บ่งบอกถึงความเข้าใจของมนุษย์กับสิ่งนี้ว่าดวงกลม วันนี้แรมสิบสี่ค่ำ แรมสิบสี่ค่ำ พระจันทร์เนี่ยหมดดวง ที่แรมสิบสี่ค่ำคือมืดสนิท ต่อไปจะเป็นขึ้นหนึ่งค่ำ ขึ้นหนึ่งค่ำปั๊บจะขึ้นดวงใหม่ขึ้นดวงใหม่ของอะไรขึ้นดวงใหม่ของพระจันทร์ขึ้นดวงใหม่ของดวงจันทร์เมื่อขึ้นดวงใหม่จึงเรียกว่าเดือนใหม่เพราะว่าดวงเนี่ยหมุนรอบดวงเป็นเดือน เป็นเดือนนะคะหมดเดือนหมดเดือนจะขึ้นเดือนใหม่จะเป็นขึ้นหนึ่งค่ำตอนนี้มาเดือนอะไรตอนนี้มาเดือนเจ็ดพรุ่งนี้เดือนอะไรหลวงพี่วิริยา ฮะ เขาตอบว่าไง เดือนแปดดีนะพี่ถ้าพี่ตอบพี่ตอบพี่ไม่ตอบเดือนแปดเนี่ย จะลำบากมากเลย จะลำบากมากเจ็ดแล้วมันก็ต้องไปละเจ็ดแล้วมันก็ต้องแปดนะ เนี่ยนะคะเป็นวิธีการที่เราเรามองสิ่งที่เรานับเนี่ยสิ่งที่เรานับเอ๊ ขึ้นเดือนใหม่ตกลงพรุ่งนี้จะขึ้นเดือนใหม่ขึ้นเดือนใหม่เพราะขึ้นดวงใหม่ ดวงดวงเดิมดวงเดิมแต่พอเคารพครบครบรอบเราสมมุติว่ามันจะเป็นวงใหม่มันจะเป็นดวงใหม่จึงเรียกว่าขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปดเดือนจะขยับไปเดือนจะขยับไปเป็นเดือนแปดนะคะนี่ก็เป็นเป็นอะไรที่เรานั่งพิจารณานะนั่งพิจารณาเออน่าสนใจวันนี้มีลูกศิษย์หลวงย่ามาค่ะขอโทษมี ลูกศิษย์ขอโทษพูดผิดอีกแล้วลูกของลูกศิษย์ของหลวงย่ามา ลูกศิษย์อาจจะมาหลวงแม่เราไม่รู้นะลูกศิษย์ท่านอาจจะมาแต่เราไม่รู้ ชื่อคุณจำเริญมณีโรจน์ เป็นลูกศิษย์หลวงย่า จากเบญจมราชาลัย ตอนที่หลวงย่าเป็นครูสอนอยู่ที่เบญจมราชาลัยนะเราก็ยังไม่เกิด เราพูดจากสิ่งที่เขาบอกเรา ลูกศิษย์คนนี้เป็นลูกศิษย์เก่า พอรู้ว่าครูออกบวชแล้วเนี่ยก็มาสนับสนุนคุณจำเริญมณีโรจน์เป็นคนที่มาสนับสนุนหลวงย่าในการที่หลวงย่าทำบุญสร้างวัดทุกปี ทุกปี หลวงแม่หลวงแม่นี้ จัดทัวร์ไปศรีลังกาก็ไปทั้งแม่ทั้งลูกหลวงแม่จัดทัวร์ไปอินเดียก็ไปทั้งแม่ทั้งลูก หายไปนานมากครั้งสุดท้ายคุณจำเริญมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำไมจำได้ชัดเจนปกติไม่ได้จำอะไรเพราะว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นปีที่เรา วางศิลาฤกษ์ ขึ้นวิหารยโสธราสร้างวิหารฝั่ง สร้างวิหารฝั่งโน้นแล้วเราก็จัดพิธีใหญ่ในการวางศิลาฤกษ์ทำซุ้มทำซุ้มที่เป็นซุ้มผลไม้จำได้ไหม จำได้เปล่า จำได้เปล่าเป็นซุ้มผลไม้นี่โอ้เชิญคนใหญ่คนโตนะไม่ใช่คนใหญ่คนโตของโลกเป็นคนใหญ่คนโตของจังหวัดคือผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญคนใหญ่คนโตของคณะสงฆ์คือเจ้าคณะจังหวัด นะคะเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะจังหวัดนะเป็นรองเจ้าอาวาส ก็ต้องเชิญเจ้าอาวาสด้วยเจ้าอาวาสก็เป็นเจ้าคณะภาคเจ้าคณะภาคนะคะมากันหมด แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปตรงซุ้มซุ้มผลไม้นี่แหละ เออหลวงแม่นึกนะเราน่าจะทำซุ้มผลไม้อีกนะน่าตื่นเต้นดีนะ ซุ้มผลไม้น่าจะทำอีก คุณจำเริญ ลูกสาวพามามาร่วมในพิธีพระสวดนะพระนั่งสวดเป็นแถวตากแดดหัวแดงเลยนะแต่เราพยายามจะมีซุ้มอะไรให้เขานั่งเนี่ยตอนนั้นน่ะคุณจำเริญนั่งรถเข็นละ ลูกเข็นรถมาให้ แล้วก็ นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่หลวงแม่ได้เห็นคุณจำเริญ แล้วก็หายไปเวลาที่เราจัดงานกฐิน งานกฐิน งาน วันไหว้ครู วันไหว้ครูวันที่หกเมษายนเราก็มักจะหาดูซิว่าในหมู่ที่มาน่ะมีลูกศิษย์หลวงย่ามาไหมถ้าลูกศิษย์หลวงย่ามาคนไหนอาวุโสกว่า เราจะเชิญคนนั้นตามลำดับนะคะให้เป็นคนถวายพานก็มองหาคุณจำเริญนั่งนับนิ้วห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าเก้าปีเก้าปีไม่มาไม่มาเราก็นึกในใจว่าเนื่องจากเป็นคนที่สนิทมากนะคะ ถ้า เขาเสียเนี่ยถ้าคุณจำเริญเสียเสียชีวิตเนี่ยนะคะลูกเขาน่าจะบอกนะเขาไม่บอกน่าจะแก่เฒ่าน่าจะมาไม่ได้ ด้วยอุปสรรคปัจจัยอื่นๆติดโควิดอีก ติดโคติดติดโควิดหมายถึงว่าเรา <laughs> สังคมไทยเราติดโควิดปิดวัดไปไหนมาไหนไม่ได้ วันนี้ลูกสาวมาลูกสาวมาบอกว่าคุณแม่เสียชีวิตเดือนเมษายนวันที่สิบห้า ทำไมไม่บอกเลยเนี่ยมันติดโควิดเนี่ยไปมาลำบากแล้วก็เขาก็คงจะจัดงานศพไปเรียบร้อยแล้วไม่ได้บอกเรา หลวงแม่สิ่งที่หลวงแม่อยากจะบอกพวกเรานะพวกเราและสิ่งที่อยากจะบอกญาติโยมก็คือว่าเรา อย่าทึกทักเอาว่าในการพบปะของเราเนี่ย ประเดี๋ยวก็มาอีกแหละ ไม่ให้ความสำคัญในการที่เราพบปะใครก็ตามเราไม่รู้เลยเราไม่รู้เลยนะว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้าย ในการที่เราจะได้เจอเจอเขาถ้าหลวงแม่รู้ว่า วันที่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เดือนเมษายนนะเราเราจะมีอย่างเนี้ย เราจะมีพัดอย่างเนี้ยนะคะที่เราทำพัดแล้วเราจะมีบอกว่าฉลองวันวันวางศิลาฤกษ์นะ เดือนเมษายนร้อนน่ะเมษาหรือพฤษภาเนี่ยนะคะ ถ้าเรารู้ว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้พูดพบปะพูดคุยกับคุณโยมเราจะปฏิบัติต่อเขา ต่างกันไปนะ ต่างกันไปนะ เราก็คงจะให้เวลากับเขามากขึ้นเราก็คงจะถามไถ่เขามากขึ้นเราก็คงจะ ตั้งสติ ที่จะอยู่กับเขามากขึ้นจริงๆ อันนี้เราพูดถึงเหตุการณ์ที่มันผ่านไปแล้วนะนี่เราพูดถึงเหตุการณ์ใหม่ขณะนี้นะที่เราเจอเจอกันเนี่ย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าพรุ่งนี้เราจะไม่เจอกันแล้วนะ ไม่รู้เลยใช่ไหมไม่รู้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้น เมื่อเราเจอเจอกันวันนี้ขอให้เราทำวันนี้ให้เป็นวันที่ประเสริฐที่สุด สำหรับเขาสำหรับเราถ้าเรามีความตระหนักรู้ชัดเจนอย่างนี้ทุกวันของเราจะเป็นวันที่เราอาจจะได้เจอกันครั้งสุดท้าย นี่คือความ ไม่ประมาทไม่ประมาท ดอกเตอร์กาญจนาเนี่ยแต่ก่อนเขาขี้งอนกว่านี้เยอะ เวลาเขาโกรธไม่พอใจหลวงแม่น่ะเขาก็จะไป ไปไหนไม่รู้อ่ะ เสร็จแล้วก็มาระลึกได้เนี่ยว่าการออกไปแต่ละครั้งเนี่ย อาจจะไม่ได้กลับมาเจอแม่นะ อาจจะไปเกิดอุบัติเหตุกลางทางหรือว่ากลับมาแม่ไม่อยู่แล้ว เกิด การเปลี่ยนแปลงชัดเจน เวลาจะไปไหนเนี่ยจะต้องมากราบลากราบลาให้รู้ว่าไปไหนไปไหนเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ทึกทักเอาว่า ประเดี๋ยวเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะประเดี๋ยวเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ เพราะว่าเราอาจจะไม่อยู่เขาอาจจะไม่อยู่ เราอาจจะไม่อยู่ถ้าเรามีความไม่ประมาทไม่ประวัติในไม่ประมาทในวิถีชีวิตเราก็จะมีความตื่นพร้อมตื่นพร้อม ชื่นชม ขอบคุณ ขอบคุณที่เราได้เจอเจอบุคคลนี้บุคคลนี้ปฏิบัติต่อเขาดีที่สุดปฏิบัติต่อเขาดีที่สุดหากแม้ว่าเขาจะจากไปวันพรุ่งนี้เราจะไม่รู้สึกผิดว่าเราไม่ได้ ปฏิบัติต่อเขาดีที่สุดเหมือนกับกรณีของคุณจำเริญเนี่ยคุณโยมจำเริญเนี่ยนะคะที่ที่เป็นเป็นโยมคนที่เราสนิทมากเพราะมาแต่ละครั้งหลวงย่าก็จะเรียกว่าเนี่ยพี่นะ หลวงแม่สอนมาตั้งแต่เบญจมราชาลัยนะแล้วก็ เขาก็เป็นคนที่จิตดีมากๆคือพอรู้ว่าครูครูที่เคยสอนตั้งแต่นู้นน่ะตั้งแต่เบญจมราชาลัยออกบวชแล้วเนี่ยเขาก็หันมาสนับสนุนมาทุกปีมาทุกปีถวายกฐินเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นเจ้าภาพกฐินแต่ถวายทุกปี จำได้ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้น หลวงแม่เล่าถึงเรื่องคุณโยมคุณโยมพี่จำเริญเนี่ยเพื่อที่จะบอกกับพวกเราว่าให้เรื่องราวของคุณโยมเนี่ยเป็นตัวอย่างกับเราว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียใจว่าเราไม่ได้ปฏิบัติต่อคนนี้คนนี้เต็มที่ที่เราควรจะปฏิบัติต่อเขาให้นึกถึงว่า ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอเจอกัน อะไรที่เราครึ้งเครียดในใจน่ะ วางเถอะ วางเถอะมันไม่คุ้มหรอกที่จะแบกความครึ้งเครียดในใจไป เขาตายไปก่อนหรือเราตายไปก่อนยังไม่ได้ขอขมากันเลยยังไม่ได้ขอโทษขอโพยกันเลยเขาตายไปแล้วเขาจากไปแล้วเราก็มานั่งรำพันว่าโอ้ยรู้อย่างนี้นะเราจะไม่ทำอย่างนี้อย่างนี้เรามักจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะเหมือนกับเรื่องที่หลวงแม่เคยเล่าบ่อยๆว่าสามีภรรยานะ ภรรยาเป็นครูเป็นอาจารย์นะคะ สามีเป็นตำรวจเป็นนายตำรวจ ทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรกันโกรธกันไม่พูดกันไม่พูดกันเป็นเดือนเลย เสร็จแล้วสามีน่ะอาชีพเขาอาชีพตำรวจนะก็ ออกไป ออกไปทำหน้าที่ตำรวจนะไปตายในหน้าที่ ภรรยาเนี่ยร้องไห้ น้ำตาจะเป็นสายเลือดก็ไม่สามารถที่จะให้สามีกลับมาได้ร้องไห้ไม่ใช่เพราะสามีจากร้องไห้เสียใจที่ตัวเอง โกรธ กับสามีไม่พูดครึ่งเครียดกันไม่พูดกันจนตายจากไม่ได้พูด เพราะไม่รู้ไม่รู้ว่าจะตายจากอย่างนี้นะคะเราจึงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทที่จะทำวันของเราแต่ละวันให้เป็นวันที่ดีที่สุดกับตัวเราเองและกับเขากับเขาก็คือใครก็ตามที่เข้ามาเข้ามาสัมผัสเราเนี่ยกับเขาทั้งหลายเนี่ย ให้ดีที่สุด เวลาที่เขาจากไปก็ดีหรือว่าเราจะจากไปก่อนก็ดีเราจะไม่ค้างคาใจ นี่ก็เป็นเป็นการปฏิบัตินะเป็นการปฏิบัติเมื่อเราตั้งใจอย่างนี้ทำความเข้าใจอย่างนี้การที่เราปฏิบัติต่อผู้คนที่รอบตัวเราเราก็จะ มีความเมตตากับเขามากขึ้นไอ้คนนี้มันน่ารำคาญมากๆเลย ทำผิดทำผิดทำเรื่องผิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ย้อนกลับมาดูตัวเราว่าเราก็ทำผิดใช่ไหม เราก็งี่เง่าใช่ไหมบางเรื่องคือคนเราเนี่ยจะมีแต่ละคนเนี่ยมันจะมีเรื่องงี่เง่าต่างๆกันไปเราก็เป็นใช่ไหม เราทำไมเรายัง ทนอยู่กับตัวเองได้นะทำไมเราจะไม่ทนอยู่กับคนอื่นมั่งนะคะคิดกลับกันคิดในแง่กลับกันมีความเมตตาซึ่งกันและกันมากขึ้นเอื้ออาทรต่อกันและกันมากขึ้น ดูแลซึ่งกันและกันทำหน้าที่แทนกันและกัน ในโอกาสต่างๆเราก็ตรงนี้อยู่กันเป็นสังฆะนะคะเราก็จะเป็นสังฆะที่อิงอาศัยกันเอื้อเฟื้อกัน อบอุ่นและมีความรักความปรารถนาดีต่อกันมากขึ้นสำหรับญาติโยมที่อยู่ในครอบครัวพอเริ่มคิดอย่างนี้ เราก็จะรักษาใจ รักษาวาจา ของเราที่เราจะพูดกับคนในครอบครัวให้ ดีมากขึ้นให้ดีมากขึ้นตั้งอยู่บนฐานจิตนะดูแลฐานจิตดูแลฐานจิตให้ดีว่าตั้งอยู่ในความดีแล้วก็ปฏิบัติต่อผู้อื่นราวกับว่าจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่กับเขานะคะเราจะมีความอดทนมากขึ้นนะคะเราจะมีความอดทนมากขึ้นให้ตั้งมั่นอยู่ด้วยมีสติอย่างนี้แต่ละวันของเราที่ผ่านไปก็จะเป็นวันที่ เปี่ยมไปด้วยเมตตาเปี่ยมไปด้วยเมตตา สังคมรอบข้างเราก็จะเป็นสังคมรอบข้างที่มีความสุขมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะเราก็จะได้ขึ้นชื่อว่าเราเป็นลูกของพระตถาคตจากการปฏิบัติของเราอย่างแท้จริงค่ะ ขอโมทนาค่ะ